ขี้คร้านแน่ <laughs> พอมาถึงมันจะขี่รถถีบเนี่ย หันก่อ หันรถถีบอยู่ตังหลังก่อ เชฟโรเลตนะคะ พับได้ค่ะ สี่ท่อนห้าท่อน ถอดได้ด้วย จะเอามาปั่นรถถีบ ขี้คร้าน หันแดดแล้วใค่อาบแดด เอาจะแดดดีนี้ ต้องใส่หมวกแล้วนะ มันคือคอนเซ็ปต์นะ ใช่ไหมคะ <laughs> รถแจ๊สนี่นะ อันนี้เจ้ามา รถแจ๊สนี่นะ พับเบาะหลังเก็บได้หมด แล้วก็เอารถถีบเนี่ย เอารถถีบเนี่ยใส่เข้ามา แล้วก็มีห่วงยางพร้อม มีกระโปรงกระเป๋า เอารถฮกไปหน่อยเจ้า น่ะ บ่ได้เตรียมตั๋ว รถถีบเชฟโรเลตสีขาวนะคะ เอามาจากกรุงเทพฯ แล้วเอามาปั่นที่นี่ อันนี้อยู่หาดกะรนนี่ ปั่นได้ปู๊นได้หมดน่ะ ยาว มานั่งผ่อบ่าว มันบ่ใค่มีบ่าวนะ ขี้คร้านลง <laughs> อุ๊ย sorry เห็นอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างงี้นะคะ สวยๆ อย่างเงี้ย หื่นมากเลยค่ะ <laughs> เจ้ารถแจ๊สมา อันนี้รถแจ๊สรุ่นใหม่เจ้า ค่ะ มีกู้อย่างอะ ความปลอดภัยสูงนะคะ มีแอร์บงแอร์แบ็ก แล้วก็พับเบาะหลังลง เอาจักรยานใส่ เอาของใส่ ขับเที่ยวหื้อรอบเกาะไปเลย ว่าจะไปแอ่วพังงานี่นะ ไปอันน้ำพุร้อนบ้านบ่อดาน ไปแล้วไปแหม ไปแล้วไปแหม จริงๆ อะซื้อไว้ประมาณแบบ ไปครั้งละ 400 แต่ถ้าซื้อไว้ทั้งหมด ปีละถ้าเป็นเมมเบอร์นะ 4,000 บาท เข้ากี่ครั้งก็ได้ ไปแล้วไปแหม ไปแล้วไปแหม การแช่น้ำร้อนเนี่ยมันจะมีกำมะถัน ทำให้ผิวสวย ทำให้เลือดลมเดินดี ขับรถไปจากภูเก็ตก็ประมาณแค่ 1 ชั่วโมง ไปบ้านบ่อดานนะคะ มันจะมีอันของศรีพันวาหั้นเปิดใหม่นะ เขาฮ้องว่าบาบาบีชคลับ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเรสซิเดนต์เขาจื้ออะหยัง ไปแถวๆ หั้นแหละ บ้านเขาปีหลายอะนะ ข้ามสะพานสารสินไปอยู่ซ้ายมือ ไม่ไกล แล้วก็สะพานสารสินก็มีแบบอาหารทะเลอร่อยๆ มีล็อบสเตอร์ผัดไทย 350 บาทอย่างเงี้ย เออ ลองไปผ่อกะ ม่วนจะต๋ายนี่ ต้วย MOOHIN มากะ เดี๋ยวจะปาไปแอ่ว <laughs> ชีวิตคือการท่องเที่ยว ชีวิตคือการเดินทาง เดินทาง อยากได้เงินก็เลยมาทำท่องเที่ยว พอได้เงินท่องเที่ยวแล้วก็เลยเอาไปเที่ยว พอเอาไปเที่ยวเงินก็หมดเลยค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ <laughs> แอ่วคนเดียวเจ้า แอ่วคนเดียวก็ม่วน คือเวลาเกียร์เวลาไปแอ่วไหนก็จะชอบไปคนเดียว เพราะว่าบ่ต้องมานั่งรอใผ บ่ต้องมานั่งอะหยัง แล้วก็อีกอย่างนึ่ง เฮาเป๋นคนสวย มันก็ เฮาก็ เขาฮ้องว่าต้องระวังตั๋วเองอะ ระวังตั๋วเอง เฮาบ่ได้ไปไหนตี้เปลี่ยวๆ อย่างเงี้ย เฮาก็ไปแบบระวังตั๋ว ระวังตั๋ว อะไรที่มีผู้ชายเยอะๆ อยู่บนหาดเยอะๆ เราก็ไป บางคนบอก โอ๊ย คนเยอะไม่เอา ไม่เอา แต่จริงๆ คนเยอะมันดีตรงที่ว่าความปลอดภัยมันสูง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็มีคนมาช่วย และอีกอย่างหนึ่ง อันต๋ามหาดนี่นะ ต๋อนนี้มันก็มี security ในก๋านจ๋มน้ำ อ้าย นั่น ลมมันแฮง ประตู๋จะปิดใส่ จะมี security ในก๋านจ๋มน้ำนี่นะ เขาก็จะมีแบบยิ่งเฉพาะช่วงหน้า low season เอ้ย มันก็คลื่นมันจะแฮง มันก็ เขาก็จะบอกตรงนี้เล่นไม่ได้ เขาก็จะมีปักธง ตรงนี้เล่นได้ ตรงนี้เล่นไม่ได้ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย ฝรั่งมันกึ๊ดว่ามันเก่งเนาะ มันก็จะลงไปเล่นน้ำอี้นะ ตรงตี้เขาห้ามเล่นน้ำ มันก็โดนน้ำดูดเจ้า กลืนหายไปทะเล ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก ตอนนี้เทศบาลของแต่ละเทศบาลของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ก็มีบอดี้การ์ด เขามีอะไร ไม่มีการ์ดมาช่วย มาผ่อ ถ้าอันไหนตี้เขาปักธงห้ามลงเล่นน้ำ ห้ามลงนะเจ้า เปิ้นจะมาเป่านกหวีด ปี๊ด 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 ไล่ออกเลย ไล่ออกจากหาดเลย แล้วก็ด่า โดนด่า แล้วมันก็จะบ่มาแหม เพราะหยังฮู้ก่อ เพราะคนมันต๋ายหลาย แล้วมันก็บ่ฮู้เรื่อง เขาก็ปักธงไว้หื้อแล้ว มึงก็ยังลงไปเล่นแหม บ่เข้าใจ๋แต๊ๆ นะ อันนี้คนไทยระวังนะ มาแอ่วก็ต้องระวังนิดนึง We talking about in Phuket Island, <clears throat> and at low season, they have, like, big wave and they have a guard and they say, like, "Don't swim here or swim here or whatever." The foreigner don't fucking care, you know, I'm sorry. They don't care and then just jump in and so they dead, dead, dead over and over. And now it's like, if you guys come that dangerous area, the guard gonna like, beep, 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 fuck, get the fuck out of here, something like that, you know. You should listen to the local, what they do. So there's a rule of the beach. And whatever you travel around the world, you need to listen to what they said and don't cross the line. If you cross the line, sometime you might be dead if you are lucky, right? But if you lucky, someone saw you, someone see you and come to help you, you're not gonna dead. And who knows? It's quite dangerous. ผีบ้า ลักด่าฝรั่งไว้เมื่อกี้ <laughs> บ่หรอก ได้คุยกับการ์ด การ์ดมันก็เล่าหื้อฟังว่า เออ บ้าหมู่นี่นะ มันดื้อ หัวมันดื้อ มันบ่จะฟังใน คนไทยมันบ่ใค่ลงมาเล่นแล้ว เพราะคนไทยมันกั๋วแดด แต่คนไทยมันก็บ่ใค่ได้ลงน้ำสักเต้าใดเอง เอี้ย มันก็เวลามาเฮาก็แบบเคารพกฎอี้ มันก็ แล้วเฮาอู้ภาษาเดียวกั๋นก็เข้าใจ๋ อ๋อ มันลงไม่ได้นะพี่ครับ อ๋อ ครับผม ครับผม อีกอะ จีนนี่นะ ต๋ายกั๋นเป๋นว่าเล่น ว่ายน้ำก็บ่เป๋น ก็ยังจะเสือกลงไปว่ายน้ำแหม ผีบ้าไอ้เหย <laughs> Sorry, blah, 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 blah. <laughs>